คนเราเนี่ยมันก็ต้องมีขึ้นแล้วก็มีลงถูกไหมครับผม คนเราเนี่ยมันจะต้องลงให้เป็นแล้วก็กลับมาให้ได้ อย่ายอมแพ้นะครับผมเวลาคนที่เรามีอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่นะครับผมผมก็ขึ้นมาจากจุดต่ำสุดเหมือนกันนะครับผมก็สวัสดีครับผมกับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับในการวิเคราะห์กราฟกันนะครับผมวิเคราะห์กราฟเอามันนะครับผมไม่ใช่แนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับผมนี่ผมอยากจะพูดคำนี้มาเยอะมากเลยนะผมแต่ว่าผมจำไม่ค่อยได้ <laughs> นะผมก็เลยติดไว้ใน description นะครับผมก็ปกติคนเราเนี่ยมันก็ต้องมีขึ้นแล้วก็มีลงกันบ้างนะครับผมอ่าธรรมดานะกราฟก็เหมือนกันนะผมก็มีขึ้นราคาก็มีขึ้นก็มีลงปกตินะครับผมวันนี้เรามาดูสถานการณ์กันนะครับผมว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นกับ Bitcoin ของเรานะครับผมดูจากสถานการณ์โดยรวมแล้วผมก็ Welcome back <laughs> นี่นะผมก็เราก็ยังไม่ได้สามารถ confirm ได้ว่ามันจะ comeback มาได้จริงๆนะครับผมก็อย่างที่ผมพูดไปเมื่อวานนะครับผมก็ขึ้นเพื่อลงต่อกับลงเพื่อขึ้นต่อสถานการณ์ตอนนี้นะผมขึ้นลงไปเสร็จปุ๊บตุ้มไปนะจากสถานการณ์ลดลงจากสูงสุดเลยนะครับผมวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องไปดูนะครับผมว่าวันจันทร์เนี่ย volume มันจะเข้าหรือเปล่านะครับนี่เอาละมา date range ลงมาตรงนี้ลงไปถึงจุดประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตรงเนี้ยซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับผมที่มันลงมานะครับผมแต่ว่ามันเคยลงไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมมันคือเรื่องปกติเลยนะครับผมที่มันจะลงไปนะแต่ว่าทีเนี้ยผมคิดว่ามันไม่น่าจะลงแล้วว่ะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะครับผมเพราะว่ามันเจอเส้นนี้เจอเส้นนี้ไปเรียบร้อยแล้วแล้วมันไม่เข้ามาในโซนนี้นะครับผมคือตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยผมตั้งโซนนี้ไว้นะครับผมแต่ว่ามันไม่เข้ามาใช่ป่ะแล้วมีการดึงกลับไปเนี่ยแล้วกลายเป็นรูปค้อนนะรูปค้อนตรงนี้นะครับผม ตรงนี้มันเป็นสัญญาณกลับตัวนะครับผมแต่ว่าเราจะต้องรอ confirm อีกเส้นหนึ่งนะครับผมนี่รอ confirm อีกเส้นหนึ่งนะครับผมก็คือในวันนี้มันจะต้องขึ้นมา sideway บริเวณแถวๆนี้ก่อนนะครับผม sideway ขึ้นมาก็เป็นเส้นสีเขียวตรงนี้นะครับผมดูในสี่ชั่วโมงตอนนี้มันพยายามที่จะขึ้นไปในโซนนี้นะครับผมเนี่ยขึ้นไปในโซนนี้ถ้าเกิดว่ามันสามารถขึ้นไปอยู่ในยืนในโซนนี้ได้นะครับผมนั่นหมายความว่ามันกลับตัวเป็นขาขึ้นโดยสมบูรณ์แล้วแต่อันนี้ไม่รู้นะครับผมว่าถ้าเกิดมันลงมาใช่ป่ะเสร็จแล้วทีนี้เด้งกลับขึ้นมา แล้วมันมีการปฏิเสธการเข้าไป มันก็ต้อง กลับตกลงมาเส้นนี้นะครับผมนั่นหมายความว่ามันจะต้องลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ correction แบบปกติเลยนะครับผมผมก็ยังมองว่ามันยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับผมเพราะว่าตามตำราของการ stop loss นะครับผมเขาจะตั้งไว้อยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของทรัพย์สินที่อ่าไม้นั้นนะครับผมเราลงมาถูกป่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราถัวอ่าเราใช้วิธีการถัวนะครับผมก็คือการถัวเนี่ยหมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าเกิดเราซื้อยอดตรงนี้ปั๊บเสร็จแล้วทีเนี้ยมันตกลงมาเราก็ซื้อเพิ่มตรงนี้อ้าวตกลงมาสิเราก็ซื้อเพิ่มตรงนี้นั่นก็คือการถัวเฉลี่ยนะครับผมโดยในที่สุดเนี่ยเราก็จะมีทุนอยู่ประมาณนี้แล้วพอมันกลับขึ้นมานะครับผมมันก็จะขึ้นมาอย่างรวดเร็วแบบนี้ประมาณนี้นะครับผมเราก็ได้จะได้กำไรแล้วตอน time frame นะผมสี่ชั่วโมงเนี่ยมันลงมาตรงนี้ใช่ไหมแต่ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าตรงเนี้ยมันน่าจะเกิด divergence นะครับผมแต่ถ้าเกิดเราดูซูมดูดีๆนะมันยังไม่เกิดนะ เนี่ยเห็นป่ะมันยังไม่เกิดนะครับผม divergence ก็คือการที่เกิด divergence นะครับผมมันคือการขัดแย้งของราคานะครับผมกับสัญญาณ อาร์ เอส ไอ ตรงนี้นะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะลงมาเสร็จปุ๊บถ้าเกิดว่าไอเนี่ยมันยกโลใช่ป่ะมันยกโลแบบเนี้ยนะแปลว่ามันกำลังเป็นขาขึ้นนะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยมันเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะครับผมว่ามันจะลงต่ออีกหรือเปล่านะครับผมหรือขึ้นเพื่อลงต่อแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนี้นะผมอารมณ์แบบนี้ใช่ป่ะแล้วกลับมาขึ้นแบบเนี้ยอันเนี้ยมีสิทธิ์ลุ้นดังนั้นเนี่ยผมก็เราจะต้องไป catch up ในวันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับผมก็คือเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันพรุ่งนี้ต่อมานะครับผมเป็น etherium นะครับผม etherium นี่โอ้ welcome back จริงๆแล้วนะครับผมอ่าเมื่อกี้นะเราจับ Divergence มาใช่ป่ะเราก็มาจับ Divergence อีกตัวหนึ่งนะครับผมก็คือตัวนี้นะเนี่ยมีการยกโลเกิดขึ้นนะครับผมนี่ Divergence ตรงนี้แล้วทีเนี้ย etherium ของเรานะครับผมมีตรงนี้ด้วยนะครับผมนี่ ลงมาตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้งั้นแสดงว่า มันกลับตัวเป็นขาขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมใน time frame สี่ชั่วโมงดังนั้นแล้วเนี่ยเวลามันโดนไปใช่ป่ะโดนตบลงไปใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยไอ้เส้นนี้นะครับผมมันขวางหัวไว้อยู่มันอาจจะต้องมีการรอให้มันเบรกก่อนนะครับผมเพื่อ confirm ว่าไอเนี่ยมันเป็นขาขึ้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่ามันก็ ขึ้นได้อีกนะครับผม Ethereum Bitcoin ในวันนี้นะครับผมมันก็ยังทรงตัวเข้าไปในเส้นนี้อยู่ดังนั้นเนี่ยไอ้เจ้า Ethereum นะครับผมก็น่าจะสามารถกลับตัวเป็นขาขึ้นได้แล้วนะครับผมแต่ภารกิจของมันต่อไปนะครับผมคือการที่ว่ามันลงมาตรงนี้แล้วมันจะต้องเบรกกลับขึ้นไปเส้นนี้ก่อนนะครับผมก็คือเส้นบริเวณแถวๆ สี่สี่สี่ศูนย์ อารมณ์ประมาณนี้นะ ก็ ต้องกลับมาตรงนี้ก่อนนะครับผมเพื่อมายืนตรงนี้ไม่งั้นเนี่ยมันจะต้องไหลยาว ยันเส้นนี้นะครับผมอันนี้เส้นนี้ปั๊บปั๊บใช่ป่ะลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆนะครับผมก็ปกติแล้วเนี่ยมันจะกระแทกเส้นอยู่ประมาณสองทีใช่ไหมสองทีหนึ่ง สองเนี่ยอย่างเงี้ยสามอ่ะให้สามเลยแล้วก็มายืนตรงนี้ เนี่ยอันนี้คือเป็น perfect condition นะครับผมก็มีสองทางนะครับผมก็คือลงเพื่อขึ้นต่อแบบนี้อะไรประมาณนี้นะโอเคต่อไปเป็น BNB นะครับผมนี่อันนี้คือเคยเป็นลูกรักของผมมาก่อนนะครับผมมันราคาที่จะปรับตัวทรงมาแล้วก็กลับมาอยู่ในเส้นนี้นะครับผมกลับมาอยู่ในเส้นนี้อ่า channel นี้นะครับเหมือนนอกลู่นอกทางไปหน่อยหนึ่งนะครับผมก็ปืดลง <laughs> โดนตบลงมาเนี่ย double top ตรงนี้นะครับผมก็เป็นการที่ว่าลงมาสวยพอสมควรนะครับผมแล้วก็ลงมาบริเวณแถวๆเส้น ห้าร้อยเอ็ด ห้าร้อยสิบประมาณนี้ด้วยนะครับผมแต่มันไม่ถึงห้าร้อย <laughs> ที่ผมตั้งไว้นะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยไอเนี่ยก็กลับตัวเป็นขาขึ้นหรือยังก็เป็นขาขึ้นแบบอ่อนๆนะครับผมถ้าเกิดว่า Bitcoin ไม่ถล่มเนี่ยมันก็กลับมาแล้วแหละส่วน Solana นะครับผมก็กลับตัวมาแล้วเหมือนกันนะครับผมก็มีการทำ Divergence ไหมเหมือนจะทำ Divergence นะครับผมแต่ถ้าเกิดเราดูแบบ ชัดๆเลยนะครับผมชัดๆเลยเนี่ย มันยังไม่ทำนะเพราะว่าไอเนี่ย มันเป็นแบบอ่อนๆถูกว่าอันนี้คือยี่สิบหกนะครับผมส่วนตรงเนี้ยยี่สิบหกเช่นกันดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็แค่แบบอ่อนกำลังลงนะครับผมในการขายแต่ว่าทีเนี้ยราคาเนี่ยมันถูกดันขึ้นนะครับผมตรงนี้อ้าวเราก็ขึ้นไปติดเส้นติดเส้นเดิมเลยนะครับผมก็คือเส้นแนวต้านเดิมนะผมที่สองร้อยสิบเจ็ดนะถามว่าซื้อได้ยังนะผมก็ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ หนึ่งร้อยแปดสิบหกเนี่ยนะผมก็ผมบอกไปแล้วนะถ้าเกิดใครอยากจะได้เนี่ยซื้อไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วตอนนี้ถามว่าซื้อทันหรือเปล่านะครับผมก็ต้องรอให้มันเบรกเส้นตรงนี้ก่อนแล้วนะครับผมเพื่อ confirm ขาขึ้นนะครับผมก็คือช่วงประมาณสักสองร้อยสิบเจ็ด สองร้อยสิบหกเนี่ยให้มันกลับมา test เส้นตรงนี้ก่อนแล้วค่อยพุ่งขึ้นไปแบบนี้นะถือว่าเป็นขาขึ้นนะครับผมลูน่าลูกรักของผมนะผมก็กลับมาจากทัวร์นรกเรียบร้อยก็มีการทำ divergence เกิดขึ้นจริงๆแล้วนะครับผมนี่ divergence ขึ้นมาแบบนี้อันนี้ลงมาแบบนี้อ่านั่นก็คือ confirm ขาขึ้นแล้วนะครับผมอันนี้ก็ปั๊บปั๊บปั๊บอ่าเดี๋ยวลงมาแถวๆสี่สิบอ่าเลยลงมาสามสิบแปดหน่อยๆด้วยนะครับผมก็ใครถ้าเกิดได้สามสิบแปดนี่ก็ถูกหวยอะเนาะ <laughs> เนี่ยแล้วก็ขึ้นมาเดี๋ยวก็ขึ้นมานะครับผมตอนนี้มันจะต้อง sideway แถวๆนี้ก่อนนะครับผมถ้าบิตคอยน์ไม่ถล่มต่อต่อไป ADA นะครับผม ADA นี่ก็ไอ้ กลับมาแล้วโว้ยกลับมาแล้วโว้ย <laughs> divergence มาแล้วโว้ย อ่ะมาก็ขอให้หลุดดอยนะครับผมไม่มีอะไรมากนะผมนอกจากว่าอ่ามันกลับตัวเป็นขาขึ้นเนาะส่วนเรื่องราคาอะไรเนี่ยก็ผมก็ไม่ได้ take action อะไรแล้วนะครับผมตอนนี้ก็คือถามว่ามันจะขึ้นไปถึงไหนนะครับผมมันก็จะต้องมายืนเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ก่อนนะ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ พาขึ้นไป อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้ว อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย ก็พาขึ้นไป อี เอ็ม เอ สองร้อย จนกระทั่งมัน อี เอ็ม เอ สองร้อย พาขึ้นไป เสร็จแล้วทีเนี้ยมันก็จะเริ่มกลับตัวเอาสามเส้นเนี้ยขึ้นไปอยู่ด้านบน นั่นหมายความว่าขาขึ้นโดยสมบูรณ์นะครับผมประมาณนั้นเนาะ DOT หรือ Polkadot นะครับผมก็มีการจับ Divergence เหมือนกันนะครับผมก็ Divergence ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ป่ะเออแต่ว่ามันอ่อนสัญญาณเฉยๆนะครับผมไม่มีอะไร ก็ดังนั้นแล้วเนี่ย อันนี้ก็ขึ้นแล้ว DOT ที่เกิดว่าซื้อไปช่วง สามสิบแปด สามสิบเจ็ด เนี่ยนะครับผมอ่าใครได้รับแถวๆนี้นะครับผมก็แสดงว่าถูกหวยอ่าไม่มีอะไรนะครับผมก็ตอนนี้ก็ต้องกลับมา มันต้องกลับมาแล้วนะครับผมเนี่ยกลับมาเป็นขาขึ้นเรียบร้อย ถ้าเราดูpattern เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะก็เป็นสามเหลี่ยม ให้มันเบรกเส้นตรงนี้ก่อนเลยนะครับผมเบรกเส้นตรงนี้อ่าอ่าเราก็กลับมาเส้นนี้ ปึ้ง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 ส่วน AVAX ทะยานฟ้านะครับผม สองร้อย ดอลอย่างแน่นอนนะครับผม อันนี้คือผมพูดแล้วนะครับผมว่าไอเนี่ยมันกำลังจะขึ้น มันกำลังจะขึ้น ถ้าใครได้ซื้อแถวๆบริเวณแถวๆนี้แถวๆนี้ไปก่อนนะครับผม ก็รับรองที่ว่ารวยเละเลยนะครับผมเนี่ยเพราะว่า AVAX เนี่ยมันมี ยู เอส ดี ที มา run บนระบบแล้วนะครับผม แล้วก็มีข่าวดีเยอะมากเลยนะครับผม ติดตามใน Twitter AVAX นะครับผม อ่ะ มา เรามาดูกันนะครับผมว่าย่อแล้วเข้าตรงไหน เข้าตรงนี้เลยครับผม หนึ่งร้อยเจ็ดนะ ถ้าเกิดมันย่อนะ แล้วถ้าเกิดว่าอ่าเราดูเล่นๆกันแบบยาวๆเลยนะครับผม ก็จะมีแนวรับอยู่ประมาณนี้ และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่มันยังไม่เป็นขาลงนะครับผม เพราะว่ามันยังไม่เกิด divergence ด้วย ถูกปะดังนั้นแล้วเนี่ยไอเนี่ยมันก็กำลังจะขึ้นต่อนะครับผม ก็อาจจะมีการลงมาปรับฐานบ้างอะไรบ้างนะครับผม แล้วก็การย่อของมันเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ BTC แล้วนะครับผม SAND นะครับผมเมื่อวานเนี่ยผมลุ้นให้มันเป็นเส้นสีแดงถูกปะเนี่ยตรงนี้นะครับผม เมื่อวานผมลุ้นให้เป็นเส้นสีแดง แต่ว่ามันกลับกลายเป็นเขียวอ่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้นะครับผมมันกลายเป็นว่าขึ้นไปชันแล้วนะครับขึ้นไปชันแล้ว ตอนนี้เราต้องมานั่งระวังว่า SAND เนี่ยจะถล่มเมื่อไหร่ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันมีแรงซื้อเยอะนะครับผม แรงซื้อเยอะมากกว่าแรงขายในตอนนี้นะครับผมแนวรับที่มันจะต้องยืนอยู่ให้ได้บริเวณ สี่จุดสอง ถึง สี่จุดสาม นะครับผมนะตอนนี้คือรอให้มัน sideway แถวๆนี้ได้ก่อนนะครับผม เพื่อในการปรับฐาน แล้วก็เส้น อี เอ็ม เอ เนี่ยมันจะต้องขึ้นมารับก่อน ดังนั้นแล้วเนี่ยสองสามวันเนี้ยนะครับผม SAND อาจจะยังคงแบบนิ่งๆนะครับผม ยังไม่ได้ take action อะไรมากนะครับผมก็คนที่ขายหมูแถวๆนี้นะครับผมก็เสียใจด้วยนะ <laughs> คือมันมีการปฏิเสธของราคาในโซนเนี้ยรุนแรง มากๆนะครับผมก็คือในช่วงประมาณ สี่จุดแปด สี่จุดเจ็ด อะไรเนี่ยเนี่ย reject มา สาม ทีแล้วนะครับผม นั่นแปลว่าตรงเนี้ยมันเป็นโซนที่ว่าเออคนเนี่ยเริ่มขายทิ้งนะครับผม ถามว่าขายได้ไหมก็ขายได้นะครับผมแล้วทีเนี้ยโมเมนตัมตอนนี้นะครับผมมันฟ้องแล้วนะว่าคนเริ่มเททิ้งแล้วเออ ก็อันนี้ก็ต้องระวังระวังนะครับผม แต่ผมก็มองยังไงว่ามันก็ยังยังขึ้นต่อได้นะครับผม อันนี้คือไม่ได้กาวนะ แต่ว่ามันจะต้อง sideway แถวๆนี้ก่อน ถ้ามันไม่ได้ sideway แถวๆนี้ก็ต้องอยู่ตรงแถวๆนี้ก่อนนะครับผมตาม step เนาะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นรูปนี้อ่าถ้ามันเป็นรูปเนี้ย รูปนี้ อันเนี้ยจะต้องระวังละสามเหลี่ยมแบบพุ่งขึ้นไปแบบนี้นะครับผมพุ่งขึ้นไปแบบเนี้ย นั่นแปลว่าครั้งสุดท้ายแล้ว ถ้าเกิดว่ามันเบรกลงเนี้ยเราก็ต้องขายก็ประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือยังไม่ได้แนะนำให้ซื้อแล้วนะครับผม ดังนั้นแล้วเนี่ยก็อันนี้ใกล้เป้าที่มันจะต้องขายแล้วนะครับผม ใครจะโดดออกก่อนก็เรื่องของคุณเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่ามันโอเคนะ แต่สำหรับผมเนี่ยผมยังไม่ขายยังเก็บไว้อยู่นะ ต่อมากาลาหรือกาล่านั่นเองนะครับผมเอประเทศไทยคือกาลาแลนด์ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาเทกกาลากันใช่ไหม อ้าวมันทำทรงนะครับผม มันทำทรงเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับผม สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมแบบนี้นะผมเขาเรียกว่าเอ่อ symmetric triangle นะครับผม ก็คือมันเป็นการวิ่งขึ้นของราคาแบบสามเหลี่ยมบีบเข้าไปหานะครับผม ก็คือตามที่ผมบอกเลยนะผมก็คือมันจะต้อง sideway ตรงไปบริเวณแถวๆเส้นหนึ่งสองแปดนะครับผม แล้วก็เส้นนี้นะครับผม ตอนนี้ ไอ้ที่มันแบบ volume น้อยนะครับผม เพราะว่า Coinbase เนี่ยมันเพิ่ง list มาใน Coinbase นะครับผม เนี่ยเราก็จะเห็นแบบแค่เส้นนี้เส้นเดียวนะครับ มันยังสามารถขึ้นได้อีกนะ ถ้าเกิดว่าอ่านี่เห็นป่ะ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ของเขามาแล้ว <laughs> สวย โอเค ดังนั้นแล้วนะครับผม มันมีการปฏิเสธของราคาเนี่ย ในโซนนี้นั่นแปลว่าตรงเนี้ยมันคือแนวต้านแล้วแหละ คนยังไม่แน่ใจนะผมว่ากาล่าเนี่ยจะขึ้นได้อีกหรือเปล่านะครับผมแล้วดูโมเมนตัมนะครับผมก็ออกแดงๆหน่อยหนึ่งนิดนึงนะครับผมก็ต้องให้มันพักตัวหน่อยนะผมเพราะว่ามันขึ้นมาแบบโอ้โห เขียวแบบปิดเลยนะครับผม แล้วถามว่าซื้อบริเวณแถวๆไหนดีก็ต้องตอบได้เลยนะผมว่าอ่า ผมให้จุดเข้าเลยนะผมก็คือบริเวณ ศูนย์จุดสองหนึ่ง นะถึง ศูนย์จุดสองสอง นะครับผมก็เป็นโซนเนี้ยที่มันย่ำของราคาได้นะครับผมก็เนี้ยสามารถเข้าได้เข้าได้เข้าได้ ถ้าเกิดว่ามัน reset อะไรหลาย ๆ อย่างแล้วเรียบร้อยนะครับผมนะอย่าง เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันจะต้องลงมาที่ศูนย์ก่อนนะบริเวณแถว ๆ นี้ก่อนนะครับผมแล้ว อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็ประมาณนี้อ่าลงมาขึ้นมาตรงนี้เดี๋ยวมันก็จะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับผมอันนี้คือซื้อเก็บไว้ไม่มีเสียหลายนะครับผมเพราะว่า อันดับของมันมันยังอยู่ข้างล่าง Axie Infinity นะครับผมกลับมาแล้ว ก็เป็นโซนแถวๆเหมือนเหมือน Bitcoin เหมือน etherium เหมือนอะไรทั้งนั้นนะครับผมผมก็คงพูดอะไรต่อไม่ได้นะครับผมก็แค่กลับกลับมาแล้วนะก็คือมันจะต้องมาเจอกับเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ก่อนนะ ดังนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันยืนบน อี เอ็ม เอ สองร้อย บน time frame สี่ชั่วโมงได้เนี่ย มันก็จะพุ่งต่อนะครับผม เพราะว่ามันก็เริ่มที่จะขึ้นมา ห้าสิบ แล้ว โมเมนตัมมันฟ้องแล้วว่ามันจะขึ้นเนาะ โอเค เมื่อวานนะผม เอ่อ มีการตกใจอะไรเล็กๆน้อยๆนะผม เวลามันพุ่งขึ้นมาเนาะ เออ เนี่ยเห็นป่ะ เส้นนี้นะผมเขียวอภินิหารของ อี จี แอล ดี นะครับผม <laughs> คือมันเข้ามาในโซนนี้ใช่ไหม เออ มัน sideway ในโซนนี้นะผม ผมก็พูดถึงโซนนี้มันมานานมากเลยนะครับผมนะหลายคลิปแล้วแหละ แต่ว่ามันยังไม่มีอะไรที่แบบเป็นชิ้นเป็นอันเนาะ แล้วมีมีการตกลงมาของ อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับผมใน time frame สี่ชั่วโมงก็ลงมาปุ๊บใช่ป่ะ แล้วพอมันยืนขึ้นบน อ่า sideway ตรงนี้ได้ปุ๊บขึ้นเป้งขึ้นไป โอ้โห โหดมากเลย กี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็สวยงามนะครับ แล้วถามว่ามันจะขึ้นต่อไหม มันก็ยังขึ้นต่อนะครับผม แต่ว่ามันจะต้องลงมาแถวๆบริเวณ สามร้อยสามสิบแปด ก่อนนะครับผม ใครที่ตกรถเนี่ย สามร้อยสามสิบแปด เนี่ยมารับตรงนี้ได้นะครับผม โอ้ นี่นะครับผมขึ้นแบบเงียบๆเลยนะครับผม เอ เอ็น เจ นะครับผม หรือ Engine นั่นเองนะครับผม มันมาเบรกตรงนี้เส้นนี้เรียบร้อยแล้ว ขาลงจบแล้วนะครับผม เขากลับมาเป็นขาขึ้นแล้ว แล้วก็ถามว่ามันยังขึ้นอีกต่อได้ไหม มันก็ยังขึ้นอีกต่อได้นะ แต่ว่าตอนเนี้ยมันจะต้องมีการ reset ของ อาร์ เอส ไอ ลงมาบ้างนะครับผม นะ ก็บริเวณแถวๆ เอ่อ สามจุดห้าหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม สามจุดห้าหนึ่ง มันย่อแล้วอ่ะ คือมันย่อแล้วเรียบร้อยแล้วด้วย คือมันย่อมาทีหนึ่งสีแดงตรงนี้นะผมก็มันก็ต้องขึ้นไปอ่ะเนาะ อ่ะ เรามาดูมานากันนะครับผม มานานี่ตอนแรกเนี่ยผมว่าเนี่ยจะสร้าง trend line ตรงนี้ไว้นะครับผม <laughs> ตรงเนี้ย สุดท้ายมันมันมันขึ้นต่อ ก็ไม่รู้แล้วล่ะ คือมานาเนี่ยมันเป็นตัวอันดับสูงๆแล้วนะครับผม สามสิบ กว่าๆนะครับผม ดังนั้นแล้วเนี่ยการขึ้นของมันเนี่ยมันก็จะอืดนิดหน่อยนะ ขึ้นไปเสร็จปุ๊บลงมากระแทกตรงนี้ อาจจะมีการ sideway ตรงนี้เกิดขึ้นก่อนนะครับผม แล้วค่อยขึ้นไป ไม่มีอะไร ก็ช่วงประมาณสักสี่ดอลอะไรเงี้ยก็น่าจะสามารถรับได้อะไรอย่างนี้นะครับผม ถ้าถ้ามันยก low ใช่ป่ะ มันก็จะยก low ประมาณ สี่จุดศูนย์สามแปดเจ็ด อะไรประมาณนี้นะผมก็ขึ้นขึ้นเล็กๆน้อยๆนะ ตอนนี้คือมันกำลังที่จะออกตัว บึ้นบึ้นบึ้นเนี่ยทำฐานจรวดอยู่ คราวนี้นะผมเรามาดูตัวตัวหนึ่งนะครับผมที่คนไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะกาวไปพอสมควรนะผมก็คือ ไอ โอ เอส ที นะครับผม ทุกคนเนี่ยผมดูตรงนี้เลย ผมตั้งโหวตไว้นะครับผมก็ สี่สิบหก โหวตนะครับผมก็ถือว่าเป็นจำนวนที่น้อยอยู่พอสมควร แต่ว่าอ่ะถือว่ามันมี sample แล้วกันนะครับผม คนที่ถือ ไอ โอ เอส ที นะครับผม อันนี้ผมสงสัยว่าถือเหรียญไปเพราะอะไรนะครับผม อันดับหนึ่งมาเลยนะผม เพราะว่าเห็นว่าราคามันถูก มันถูกมากเลย ก็เลยแบบว่า เอ้ย เข้าไปซื้อดีกว่า มันเหมือน บิตคอยน์แน่นอน อันนี้คิดผิดนะครับผม เพราะว่า ราคาน้อยๆก็จริงนะครับผม แต่แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือเราดู Market Cap เป็นหลักนะครับผม Market Cap กับ Supply นะครับผม พอมันคำนวณกันแล้วเนี่ย มันจะได้ราคาปัจจุบันนะครับผม ไอ โอ เอส ที เนี่ยเป็นเหรียญตัวหนึ่งที่ Supply เยอะมากๆนะครับผม ดังนั้นแล้วเนี่ยเวลาการซื้อการขายเนี่ยมันก็จะต้องใช้เงินเม็ดเงินมหาศาลนะผมเพื่อดันราคามันขึ้นไป แต่สำหรับคนที่บอกว่า Market Cap มันต่ำนะครับผม อันนี้โอเคนะ อันนี้คือถือได้ต่อนะครับผมสำหรับคนที่บอกว่าโปรเจกต์พื้นฐานดีโอเคนะครับผม อันนี้ผมยอมรับนะผมว่ามันดีจริง แต่ว่าการตลาดมันห่วยมาก <laughs> โอเคป่ะ มันก็เลยแบบจึ๊ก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 ไปนะ แล้วคนที่เลือกตามเพื่อนนะผม หรือตามคนอื่นๆเนี่ย คุณควรที่จะศึกษาก่อนนะครับผมว่ามันโอเคจริงหรือเปล่าสำหรับตัวคุณนะครับผม แต่สำหรับคนที่บอกว่ามันราคาถูกนะครับผม ดึงมันมาก่อนแล้วเข้าไปตัวดีๆก่อนนะครับผม ศึกษาก่อนแล้วสถานการณ์ของ ไอ โอ เอส ที ตอนนี้นะครับผม สิ่งที่มันทำอยู่ตอนนี้คือขาลงนะครับผม ขาลงเนี่ยขาลงในระยะกลาง เนี่ยนะผมก็คือมีการลด low ใช่ป่ะ มีการลด low ลด low ลด low แล้วก็มีการลด high อ่าลด high ลด high ลด high ไปเรื่อยๆนั่นแปลว่าไอเนี่ยมันยังเป็นขาลงอยู่นะครับผม แต่ผมก็ไม่รู้ว่า อี เอ็ม เอ สองร้อยเนี่ยรับอยู่หรือเปล่า เพราะว่ามันร่วงลงมาแล้วมาชนปุ๊บใช่ป่ะ แล้วถ้าเกิดว่ามันเกิดการปฏิเสธของราคาตรงนี้นะผม มันก็ลงไปต่อ ถามว่ามันมีข่าวดีไหมมันผมไม่ได้ยินข่าวอะไรเลยนะผมเพราะผมไม่ได้ติดตามมากเอ่อถามว่ามันจะเป็นรูปถ้วยไหมมันมันตอบไม่ได้แล้วอะครับผม เพราะว่ามันเริ่มหลุดหลุดโซนถ้วยมาแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันจะทำรูปถ้วยนะครับผม มันจะต้องอยู่ตรงบริเวณแถวๆนี้ แต่ถ้าเกิดว่าโซนตรงนี้นะครับผม นี่ มันถูกปฏิเสธของราคาตรงนี้ แล้วมันไม่ขึ้นมาตรงนี้เลยนะ คัดได้แล้วนะครับผม เพราะว่ามันจะลงต่อ ประมาณนั้นนะครับผม ก็ไม่มีอะไรคุยมาก ตัวเนี้ย volume trade มันน้อยด้วยนะครับผม เม็ดเงินมันไม่ค่อย flow เท่าไหร่ ดังนั้นแล้วเนี่ย เวลามันขึ้นมันลงเนี่ยแบบมันอึดอัดนะเนาะเออดู time frame หนึ่ง day มันก็ไม่โอเคอ่ะเนี่ยดู time frame สี่ชั่วโมงก็ยังไม่โอเคอ่ะ นี่ดูขนาดหนึ่งชั่วโมงนะครับผม มันไม่มีการขยับของราคาเลย มีแต่วันไหลลงไหลลงไปเรื่อยๆนะ ก็ต้องพิจารณาดูนะครับผมว่าเจ้าตัวเนี้ยมันขาขึ้นหรือขาลงนะ ดูดีๆกันแล้วกัน โอ้ ต่อไปชิบะอินุนะครับผม เออ <laughs> ฆ่าไม่ตายว่ะ <laughs> ฆ่าไม่ตายฆ่าไม่ตาย โอเคเอ่อมันมาถึงโซนแนวรับแล้วนะครับผม โซนแนวรับที่ผมเคยกล่าวไว้ตั้งแต่หลายๆคลิปนะครับผมก็คือช่วงประมาณ สี่หนึ่ง นะครับผม นี่ก็ มันเด้งกลับมาเนาะเด้งกลับมาอาจจะมีก๊อกสองขึ้นมานะผมหรือไม่ก็ขึ้นหลอกเมาก็ได้ นะขึ้นมาสามเหลี่ยมปุ๊บตรงเนี้ยอ่ะตัวเนี้ยผมคาดเดายากมากเลยนะผมขึ้นมาตรงเนี้ย แล้วถ้าเกิดว่ามันกลับตัวเป็นขาขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะสามารถพุ่งต่อขึ้นได้นะครับผมขึ้นต่อประมาณสัก น่าจะบริเวณแถวๆศูนย์แปด ศูนย์แปดสามหนึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะผมเนี่ยบริเวณเส้นนี้นี่บริเวณนี้เลยเลยนะผมก็คือบริเวณไฮเก่า เออแต่ว่าเส้นขวางหัวเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะผมคนเริ่มอ่าไม่เชื่อใจไม่แน่ใจแล้วนะครับผมว่ามันจะดีหรือเปล่าดีจริงหรือเปล่าเนาะแต่ว่าตอนเนี้ยมันขึ้นมาแล้วนะครับผมเนี่ยมันจะต้องมีแนวต้านเนี่ยอยู่เยอะมากมายเลยนะผมว่าเส้นตรงนี้เส้นตรงนี้เส้นตรงนี้อุ้ยเพียบเลยนะก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดเราดู time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนเลยนะผมว่านี่เลยเห็นไหมมันกลับตัวมาเป็นขาขึ้นแต่ว่ามันขึ้นจริงหรือขึ้นหลอกอันนี้ผมไม่รู้นะผมคือ มันลงไปด้านล่างแล้วทีเนี้ยมันก็กลับขึ้นมา test เส้นตรงนี้อ่ะไม่แน่นะครับผมว่าอาจจะเป็นการ sideway ก็ได้ ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ส่วน shiba เนี่ยจะต้องระวังแบบ Dogecoin นะครับผมอันนี้เกิด Divergence จริงๆละไอ้กัดเกิด Divergence ตรงนี้นะครับผมแต่ว่ามันจะเป็นการเอ่อ Divergence น่าจะกลับตัวในระยะสั้นนะเนาะเพราะว่าเส้นขวางหัวอย่างที่ผมเคยบอกนะครับผมมันเยอะมากเลยทีเดียวดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องระวังจริงอย่าไปเล่นมันเลยดีกว่าเอาจริง Dogecoin เนี่ย <laughs> โอเคจบกันไปสำหรับในการวิเคราะห์นะครับผมบางตัวนะถ้าเกิดว่าอยากจะให้วิเคราะห์ตัวไหนนะผมก็คอมเมนต์บ่อยๆนะครับผมนะบางทีเนี่ยผมก็อาจจะลืมบ้างนะครับผมที่ผมไม่พูดถึงนะครับผมบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่มีการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่อะไรก็ได้นะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมที่ผมไม่สามารถพูดได้ถึงทุกตัวเลยนะครับผมก็ต้องใช้วิจารณญาณแล้วก็มานั่งดูกันเองด้วยอีกทีหนึ่งนะครับผมที่ผมพูดไปอะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปปรับยุคปรับประยุกต์ใช้อะไรประมาณนี้นะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะผมถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายขอให้ได้กำไรนะครับทุกคน